ทแม่อารมณ์อีก50 บาท เอา100 บาทแต่ว่า10 บาท2ใบ
ได้ชุดขาว
อะไรแม่เสียงเอา อาชายาอีก500 บาท แม่นิ่มนวล200 บาท ร้านบ้านดอกไม้200 บาทแม่พา100 บาทโสภิตาเอง100 บาท เวลาท่านที่แรกเขาท่านหลาย มันไปแล้วก็ลดลงลดลง ไปจี้ไอ้ตัว ไปบ้านไม่จะขึ้นไหม
178 เหรียญ เอาไหมเอา
เดี๋ยวปฏิบัติ
มอบหมายแล้ว
ไปนี่ถือว่าออกคุณแล้วไปออกมันนบัวพูนขามภูเขา ลงอุดรหมดลงหมดออกหมดเลย ฮะ อุดรได้เลย เอา ไปอุดรยังอยู่เลยเลย ว่า โอ้ยเรื่องอะไรกัน ข้องไปปัจจุบันผู้ส้มสนศักดิ์ นะละ พอโคตรสักเอง300 บาท รวมเจ็ดกัน โอ้ยกระเป๋าเงินก็จะได้กระเป๋าใส่ของก็จะได้ นี่จะเป็นบุญครับ ท่านศาสตร์นี้บุญจะได้ศาสตร์นี้ตัวหนึ่ง ไม่ยังไม่ยัง